ตราบใดที่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะฉะนั้นตราบใดที่ผลสอบยังไม่ออกเมื่อนั้นน้องก็ยังมีหวัง
ง่วงได้นอนก็หายง่วงหิวน้องได้กินมันก็อิ่มเหนื่อยได้พักก็หายเหนื่อยแต่ถ้าสอบไม่ติดมาแล้วไม่ว่าจะทำยังไง น้องก็ไม่วันหายเสียใจครับ
พี่มีคติประจำใจของพี่อยู่หนึ่งประโยคครับคือเก่งไม่กลัวกลัวคนขยันครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับน้องๆรู้ตัวว่าอ่อนแล้วกลัวว่าตัวเองจะสอบไม่ติดอาจารย์ก็มีคติข้อคิดดีๆมาฝากนะครับสำหรับน้องคนที่อ่อนกลัวว่าจะสอบไม่ติดแล้วถามว่าถ้าผมอ่อนผมจะสอบติดไหมนะครับอาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่ให้คำตอบนี้ได้ดีที่สุดสำหรับน้องก็คือตัวน้องเองนะครับ สำหรับน้องคนที่อ่อนแล้วรู้ตัวว่าอ่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าอาจารย์เปรียบเทียบก็คือเหมือนรถยนต์เสียนะครับถ้าเราไม่รู้ว่ามันเสียตรงจุดไหนน้องคิดดูนะครับว่าเราต้องเสียเวลากับการไปค้นหาจุดที่มันเสียกว่าจะเจอเราต้องเสียเวลาพอสมควรแต่ถ้าเรารู้ว่ารถยนต์ที่เสียมันเสียที่จุดไหนเราก็ซ่อมตรงจุดนั้นแก้ตรงจุดนั้นเราก็จะเสียเวลากับจุดที่เสียนั้นน้อยลงเช่นเดียวกับน้องคนที่อ่อนนะครับ ถ้าน้องรู้ตัวว่าน้องอ่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือสำหรับคนไหนที่อ่อนแต่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ่อนตรงจุดไหนน้องพยายามค้นหาจุดที่น้องอ่อนให้เจอแล้วน้องก็แก้ไขเสียนะครับถ้าน้องมาสำรวจดูซิว่าจุดบกพร่องของตัวเองนั้นหรือจุดที่น้องอ่อนนั้นน้องแก้ไขด้วยตัวน้องเองได้ไหมถ้าแก้ไขไม่ได้น้องอาจจะหาหนังสือมาอ่านเสริมหรืออาจจะหาเพื่อนช่วยหรือหาเรียนเพิ่มเติมนะครับเสริมในจุดที่ยังเป็นจุดบกพร่องของน้องอยู่เท่านี้เองครับน้องก็จะ เติมเต็มส่วนที่น้องขาดน้องก็จะ perfect และมีโอกาสทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จได้สำหรับน้องคนที่อ่อนและกำลังท้ออาจารย์ก็อยากฝากบอกว่าตราบใดที่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะฉะนั้นตราบใดที่ผลสอบยังไม่ออกเมื่อนั้นน้องก็ยังมีหวังนะครับเพราะฉะนั้นขอให้น้องอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับความสำเร็จรอเราอยู่อาจารย์ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้น้องๆทุกคนจงโชคดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อนักเรียนเตรียมทหารเจษฎาแสนหาสิวชื่อเล่นชื่อบอลครับพี่เชื่อว่าครับน้องๆหลายคนคงจะพิเศษกันไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ที่ใช่ไหมครับแต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าน้องเรียนหลายที่และน้องไม่ตั้งใจ ความตั้งใจครับเป็นหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้น้องสอบติดครับหรือเรียกหนึ่งว่าความอยากครับยิ่งน้องมีความอยากเป็นมากเท่าไหร่น้องก็จะดิ้นรนทุกหนทางครับเพื่อให้สอบติดการที่น้องเสียสละเวลาส่วนตัวมาเรียนพิเศษพี่เขาบอกแล้วครับน้องไม่ได้ทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตครับน้องทำแบบนี้ไปแค่ช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตเมื่อเทียบกับสิ่งที่ต้องเจอในภายภาคหน้าแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากครับพี่อยากให้น้องตั้งใจให้มากๆครับความสำเร็จมันรอเราอยู่ครับง่วงได้นอนก็หายง่วงหิวน้องได้กินมันก็อิ่มเหนื่อยได้พักก็หายเหนื่อยแต่ถ้าสอบไม่ติดมาแล้วไม่ว่าจะทำยังไง น้องก็ไม่วันหายเสียใจครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออภิสิทธิ์เอี้ยวสุภมงคลครับ ชื่อเล่นลิงครับ ตอนนี้พี่เรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ครั้งหนึ่งพี่เคยอยากสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ติดเพราะว่าพี่ประมาท ตอนนั้นเป็นสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับ ก็ทำให้พี่ท้อใจ รู้สึกว่าตัวเองต้องไม่ติดแน่นอน แล้วผลประกาศออกมารอบแรก พี่มีชื่อติดอยู่ในเหล่าทบลำดับที่ห้าร้อยกว่าครับ แต่ว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้เตรียมร่างกายอะไรเลย จนทำให้พี่ตกรอบสอง พี่อยากจะฝากถึงน้องๆที่สอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ อยากให้น้องพยายามจนถึงที่สุด อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา เพราะว่าโชคชะตาเราเป็นคนกำหนดเองครับ ไม่ใช่ฟ้ากำหนด อยากขอให้น้องๆนะครับ คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งเลย มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่น้องจะได้จะได้สอบเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ อยากฝากถึงน้องๆนะครับ อย่าประมาท อย่าหวังน้ำบ่อหน้า เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำบ่อหน้าจะเป็นเช่นไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อต้นไผ่นะครับอยู่เหล่าทหารบกนะครับการสอบเข้าเตรียมทหารนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับถึงจะเรียนไม่เก่งแต่ว่าถ้าเราตั้งใจเราก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับเราแค่อ่านหนังสือไปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดตั้งใจทำแบบฝึกหัดทำตามที่อาจารย์บอกครับมันเป็นสิ่งที่ถูกอยู่แล้วครับสุดท้ายครับอยากฝากไว้ครับว่าอย่าใช้เวลาที่มีค่าไปกับในการทำเรื่องแบบไร้ประโยชน์นะครับทุกวินาทีมีค่าครับ ครับ
สวัสดีครับผมธนาคารออมสินชื่อเล่นชื่อ Thank you เหล่าฐานเรือครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกน้องๆที่กำลังจะเข้าโรงเรียนเตรียมทหารก็คือตอนนี้น้องๆอาจจะเหนื่อยครับแต่ว่าถ้าน้องเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับการที่น้องเสียเวลาหลายปีเพื่อสอบเข้าอย่างพี่ก็เรียนตั้งแต่มสองลำบากวันนี้สบายวันหน้านะครับน้องเพราะว่าอนาคตอะเราจะมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เป็นอะไรที่แบบยาวนานครับสำหรับพี่พี่ก็เรียนห้อง gifted มาตั้งแต่มหนึ่งนะครับข้อสอบเนี่ยคือมันต้องกลัวเกรดตกทำให้พี่ต้องขยันตลอดเวลาซึ่งมันจะเป็นผลดีระยะยาวเหมือนว่าให้ตัวเองขยันตลอดเวลาจนน้องจะไม่รู้สึกอีกแล้วว่าการฝืนอ่านหนังสือหรือฝืนทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเหนื่อยก็อยากให้น้องๆเริ่มแต่วันนี้เลยนะครับสำหรับมสองมสามแต่สำหรับมสี่มห้ามหกก็อย่าเพิ่งท้อนะครับยังทันอยู่ครับก็แค่ ต้องเหนื่อยนิดนึงแต่ว่ามันก็คุ้มสำหรับอนาคตครับครับขอบคุณครับ
พี่ชื่อพีนะครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยากฝากถึงน้องๆว่าเวลาท้อก็อย่าถอยนะยังมีพ่อแม่เป็นกำลังใจให้อยู่ก็พี่อยากฝากถึงน้องๆนะเวลาที่เราว่างเนี่ย เราต้องใช้เวลาว่างนั้นให้เป็นประโยชน์เวลาที่เราว่างแล้วเราทำอย่างอื่นเราคนอื่นเนี่ยอ่านหนังสือเรียน คนอื่นก็จะแซงหน้าน้องไปเรื่อยๆจงอย่าใช้เวลาว่างให้หมดไปกับอะไรที่มันไม่จำเป็นน้องฝากไว้แค่นี้
สวัสดีครับพี่ชื่อพีครับพี่อยู่ในร้อยจบลครับพี่ก็จะมาให้กำลังใจสำหรับน้องคนที่คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งแล้วก็เกิดเกิดอาการท้อครับพี่อยากจะบอกว่าให้น้องรู้ตัวก่อนครับว่าน้องยังไม่เก่งตรงไหนยังไม่เก่งจุดไหนน้องรั่วตรงไหนพอน้องรู้ตัวแล้วให้น้องอุดรอยรั่วนั้นครับ แล้วน้องต้องตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจให้ถึงมากที่สุดครับเท่าที่น้องจะทำได้ครับพี่มีคติประจำใจของพี่อยู่หนึ่งประโยคครับคือเก่งไม่กลัวกลัวคนขยันครับครับขอบคุณครับ